การแข่งขันกีฬาบุคลากรมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ตุมปังเกมส์ เดินทางเข้าสู่ช่วงท้ายอย่างเต็มรูปแบบ หลังเริ่มต้นอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ สนามกีฬาตุมปัง มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีการแข่งขันกระจายไปใน สิบเจ็ด ชนิดกีฬา ครอบคลุมทั้งในร่ม กลางแจ้ง และ อีสปอร์ต จากการจัดอันดับเหรียญล่าสุดในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยมหิดลขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยผลงาน สามสิบห้า เหรียญทอง ยี่สิบ เหรียญเงิน และ สิบห้า เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบ เหรียญ อันดับสอง เป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทำผลงานได้ ยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง สิบห้า เหรียญเงิน และ สิบหก เหรียญทองแดง รวมเป็น ห้าสิบสอง เหรียญ ส่วนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อยู่ในอันดับที่สาม ด้วยผลงาน สิบแปด เหรียญทอง ยี่สิบเจ็ด เหรียญเงิน และ สิบสอง เหรียญทองแดง รวมเหรียญรางวัลทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด เหรียญ บรรยากาศการแข่งขันในแต่ละสนามเป็นไปอย่างคึกคัก โดยเฉพาะในประเภทกีฬาอย่างกรีฑา วอลเลย์บอล ฟุตซอล เทเบิลเทนนิส และฟุตบอล ซึ่งยังมีการลุ้นเหรียญรางวัลอีกจำนวนมากในช่วงวันที่เหลือ ขณะเดียวกันกองเชียร์จากหลากหลายสถาบันต่างเดินทางเข้าร่วมให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง ตุมปังเกมส์ในครั้งนี้มีบุคลากรจากสถาบันอุดมศึกษากว่า ห้าสิบ สถาบันทั่วประเทศกว่า เจ็ดพัน คน เข้าร่วมชิงชัย สี่ร้อยยี่สิบหก เหรียญทอง นับเป็นมหกรรมกีฬาที่สร้างความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ให้กับวงการอุดมศึกษาไทย และยังกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนโดยรอบ ทั้งการเดินทาง การค้าปลีก และการบริการในจังหวัดนครศรีธรรมราช ขณะที่การแข่งขันกำลังจะสิ้นสุดลงในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ บรรยากาศแห่งมิตรภาพ และความร่วมมือระหว่างนักกีฬาบุคลากร จากสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ ยังคงปรากฏอย่างต่อเนื่อง โดยจะมีการประกาศผลรวมเหรียญรางวัลอย่างเป็นทางการ ในวันที่ปิดการแข่งขัน เพื่อสรุปบทสรุปของตุมปังเกมส์ ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นเจ้าภาพในปีนี้อย่างสมบูรณ์